กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะฮะวันนี้อยู่กับผม BlaSTzFun Channel กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม Cookie Run Kingdom ดัมดัมดัมกลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะสำหรับเกม Cookie Run Kingdom นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยนะฮะก็จะมาตอบข้อสงสัยของหลายๆคนที่ถามกันเข้ามาในไลฟ์เยอะมากเลยนะครับผมหลังจากที่ผมเนี่ยทำการไลฟ์ไปนะฮะ3-4 part ที่ผ่านมาหลายคำถามนะครับผมถูกถามเข้ามาแต่มีหนึ่งในคำถามที่เยอะมากที่สุดแล้วนะครับผมนั่นก็คือพี่ครับพี่ครับตัวนี้ดีไหมครับพี่ครับพี่ครับตัวนี้ดีไหมครับพี่ครับผมเริ่มเล่นหาตัวไหนดีครับคำถามอย่างนี้เยอะมากครับผมนะเยอะมากๆเลยฮะซึ่งไม่ใช่ว่าผมไม่ขี้เกียจตอบนะครับผมแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยนะฮะน่าจะยังไม่รู้เยอะจริงๆครับผมเพราะฉะนั้นผมก็เลยว่าจะออกคลิปนะครับผมสำหรับการรีหาตัวละครแล้วเอาตัวไหนเข้าทีมในตอนเริ่มต้นดีนะฮะระหว่างที่พูดไปก็กดไปด้วยนะครับผม <laughs> นะก็สำหรับวันนี้นะฮะก็จะมาแนะนำตัวละครที่ถ้ามีในช่วงต้นเกมก็จะทำให้คุณเล่นเกมกันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมวันนี้เนี่ยเรามีมาให้ด้วยกันทั้งหมดประมาณ 7-8 choice นะฮะก็จะให้ลองไปหาดูนะครับผมสำหรับการรีเนี่ยนะฮะหลายๆคนก็คงจะรู้สึกว่าเราควรที่จะรีให้ได้ตัวละคร epic สักกี่ตัวดีครับสำหรับผมเลยนะผมอยากจะแนะนำนะครับผมไหนๆก็รีแล้วใช่ไหมผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับผมหาตัวละคร epic ให้ได้อย่างน้อยๆนะครับผมอย่างน้อยๆเลยนะสัก3ตัวครับผมนะหลายๆ ID ที่ผมเล่นผ่านมาก็คือผมรีได้3ตัวนะผมถึงเล่นนะจริงๆเราเน้นจำนวนด้วยนะครับผมแต่ว่าหนึ่งในการเน้นของจำนวนนะครับผมก็ต้องมีหนึ่งในตัวละครที่สามารถใช้ได้ด้วยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะว่าตัวละครไหนดีนะครับผมคือผมอยากจะให้น้องๆเนี่ยเลือกกันนะครับเป็น3ใน 7-8 ตัวที่ผมจะแนะนำต่อจากนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่ผมจะแนะนำต่อจากนี้นะครับเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็เป็นประสบการณ์อันนิดๆหน่อยๆของผมที่เล่นมาประมาณ 4-5 วันที่ผ่านมานะฮะก็พอรู้บ้างแล้วก็เอาคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับผมมาเป็นข้อมูลบ้างนะครับผมซึ่งบางตัวอาจจะยังไม่เคยใช้ยังไงก็ถ้าเกิดว่าอธิบายตกหล่นไปยังไงขาดตกบกพร่องแบบไหนก็ลองคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนะครับผมถึงวิธีการใช้งานที่แท้จริงนะครับผมเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคอมเมนต์ของท่านด้วยนะครับผมตัวละครตัวแรกเลยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะก็คือคุกกี้รสเอสเปรสโซ่สำหรับตัวละครคุกกี้รสเอสเปรสโซ่เนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครคุกกี้ที่หลายๆคนเนี่ยนะฮะอาจจะไม่ได้อยากหาแต่มันก็จะมาหาคุณอยู่ดีครับผมเพราะว่าคุกกี้รสเอสเปรสโซ่เนี่ยนะฮะเป็นตัวละครที่น่าจะเรียกว่าหาง่ายที่สุดแล้วนะฮะในตอนนี้เพราะว่าเป็นตัวละครที่มีตู้ rate up ครับผมตัวคุกกี้รสเอสเปรสโซ่เนี่ยนะฮะถ้าใครได้ตัวละครซ้ำมาเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจอะไรไปนะครับผมเพราะว่ามันสามารถที่จะอัพดาวขึ้นไปได้นะครับผมแล้วก็จะทำให้ตัวมันเก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับคุกกี้เอสเปรสโซ่ที่อยู่ในทีมผมที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในตอนนี้ผมต้องพูดเลยนะฮะว่าเป็นหนึ่งในตัวละครสำคัญของทีมผมมากๆเลยนะฮะที่ทำ damage สูงที่สุดในทีมครับผม ถ้าเกิดว่าใครมีเนี่ยนะครับผมก็ขอแนะนำให้คุณลองปั้นกันเลยนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครสายเวทมนต์ที่ทำ damage เป็น AOE ที่รุนแรงมากครับผมสำหรับตัวท็อปปิ้งนะครับผมที่ผมอยากจะให้ใช้เนี่ยนะครับผมก็คือจะเป็นลด cooldown นะครับผม critical attack หรืออะไรอย่างเงี้ยให้คุณลองเลือกดูนะครับผมว่าคุณเนี่ยมีท็อปปิ้งแบบไหนให้เลือกใช้แล้วก็ option ออกมาดีมากแค่ไหน นะครับผมอยากจะให้เป็นในส่วนของการลด cooldown ก็ได้นะครับผมเพราะว่า skill ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์เวลาที่เขาใช้เนี่ยนะครับผมจะทำการดึงดูดนะครับผมสำหรับศัตรูที่อยู่ตรงบริเวณนั้นเนี่ยครับผมให้มาอยู่รวมกันแล้วก็จะทำการระเบิดครั้งสุดท้าย ซึ่งแน่นอนฮะมันสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับผมจะทำให้การรวม formation ของมันเนี่ยแล้วก็ combo กับตัวอื่นๆได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยนะฮะถ้ามีในทีมผมบอกเลยว่า easy เลยครับผมจะผ่านด่านดูง่ายๆง่ายเลยนะฮะแต่อาจจะต้องมีตัวอื่นนะครับผมเพื่อที่จะเข้ามา combo กับเขาหรือจะไม่มีก็ได้นะครับผมตัวนี้ก็เก่งได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับผมสำหรับคุกกี้รสเอสเปรสโซ่นะฮะจะเป็นตัวที่ 1 ที่ผมแนะนำนะฮะ ต่อไปนะครับผมจะเป็นคุกกี้ดาร์กช็อกโก้นะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ก็ต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะใช้มันหรอกครับแต่ว่ามันมาแล้วผมยังไม่มีตัวแท้งเลยสักตัว ตัวนี้หลังจากที่ได้ลองใช้ไป ผมก็ต้องบอกว่ามันสามารถที่จะยืนในตำแหน่งแนวหน้าได้ แต่ผมคิดว่าถ้ายืน pure ๆ คิดว่าอาจจะยังไม่ไหวครับผม เนื่องจากว่าตัวเขาเนี่ยไม่ใช่แท้งแบบตรงๆนะฮะเป็นสายจู่โจมหรือเป็น fighter ฮะที่มีเลือดค่อนข้างสูง def ก็สูงแต่ไม่ได้สูงเท่ากับตัวแท้งที่เป็นแบบมืออาชีพอะเข้าใจใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ยืนหน้าได้ทำ damage ได้ด้วยนะครับผมจุดเด่นของเขาเนี่ยนะฮะจะอยู่ที่การโจมตีออกไปแล้วทำให้เกิดลดเกราะการป้องกันนั่นเองนะครับผมสำหรับศัตรูที่โดนเขาโจมตีเนี่ยนะฮะก็จะทำให้บอบบางร่างเล็กมากยิ่งขึ้นนะครับผมและเขาก็เป็นหนึ่งในตัวที่ยืนแถวหน้านะครับผมแล้วก็จะทำให้แถวหลังของเราเนี่ยสามารถโจมตีกันได้แรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมตัวเขาเองก็ทำ damage ได้ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวที่ถ้ามีก็เอาเข้าทีมได้ครับผมไปยืนเป็นแนวหน้าแต่นะครับผมแต่คุณนะครับผมอาจจะเล่นลำบากนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่แท้งโดยปกติแล้ว แต่ว่าตัวละครตัวต่อไปที่ผมจะแนะนำเนี่ยนะผมก็คือมันอยู่ในทีมแล้วมันทำให้ดาร์คช็อกโก้สามารถยืนไหว หรือถ้าเป็นทีมอื่นถ้ามีตัวนี้นะครับผมก็สามารถที่จะทำให้ตัวละครอื่นๆมันยืนได้นะครับผมนั่นก็คือคุกกี้รสชะเอมครับผมสำหรับคุกกี้รสชะเอมเนี่ยนะฮะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะตอนแรกว่ามันเป็นคุกกี้สายอันไหนกันแน่นะครับผมคือตัวละครตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นตัวละครสายเวทมนต์นะถ้าตามหน้าตาของเขาแล้วเนี่ยนะครับผมแต่หลายๆคนเนี่ยมักจะแนะนำออกมาว่าให้เอาไปเป็นตัวที่เสกลูกน้องออกมาเพื่อที่จะแทงครับผม เพราะว่าลูกน้องของเขาเนี่ยนะฮะถ้าหลังจากที่เสกออกมาแล้วเนี่ยนะครับผมจะมีเกราะนะครับผมถึง 150% ของตัวคุกกี้รสชะเอมครับผมชะเอมมีเกราะเท่าไหร่ลูกน้องจะได้รับเกราะไป 150% ชะเอมมีเกราะพันนะฮะลูกน้องจะได้1,500อะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยท็อปปิ้งของชะเอมก็เลยเป็นการเพิ่ม def นั่นเองนะครับผมนี่ฮะจะเป็นการเพิ่ม defense นะครับผมพลังป้องกันเนี่ยเห็นไหมขึ้นอีก 10% เพราะผมใส่ 2 ช่องนะฮะคือสำหรับว่าการใส่ท็อปปิ้งเนี่ยนะผมทำไมถึงไม่ใส่ attack กับพี่เพราะว่าเป็นสายเวทเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเนี่ยนะครับปล่อย skill ออกไปแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะแรงมันก็แรงอะแหละนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเนี่ยใส่ def เนี่ยลูกน้องก็จะได้รับนะครับผมเป็นเกราะของชะเอมอีก 150%แล้ว Attack ได้ไหมได้ครับผมแต่มันได้แค่ 3%ฮะถ้าคุณใส่ Attack เพิ่มไป 10%นะครับผมสมมุติว่าผมมีพลังโจมตีอยู่ที่ 2,500 นะฮะ 3%โอ้มันเท่าไหร่กูขี้เกียจคิดเอาเป็นว่ามันจะเพิ่มขึ้นกระตึงเดียวกระตึงเดียวเองไงครับผมสำหรับลูกน้องฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะผมการใส่ def ก็เลยคุ้มกว่าถ้าหากว่าจะเรียกนะผมในส่วนของตัว summon ของชะเอมออกมาช่วยแถวหน้าเราแทงครับผมตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในตัวที่สามารถที่จะเอาลูกน้องออกมาแทงได้ และยังทำ damage ได้ดีด้วยนะครับผมเพราะว่าทันทีที่เขาเนี่ยเรียกลูกน้องออกมามันจะเกิดสายฟ้าฟาดลงมาที่พื้นนะครับผมซึ่งก็จะทำให้ศัตรูที่ยืนอยู่มาในบริเวณนะครับผมได้รับ damage ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นอกจากเรียก summon ออกมาแล้วยังทำ damage จากการเรียก summon ออกมาด้วย ก็จะเป็นตัวละครยืนหนึ่งอีกตัวหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่าเป็น top tier จริงๆฮะเป็นตัวที่ดีมากครับผมตัวที่ดีมาก หลายคนต้องการตามหาหากันให้ฟักอ่ะเขาเรียกหากันให้ฟักนะครับผมลองดูกันก็แล้วกันนะสำหรับคุกกี้รสชะเอมนะครับผมต่อมานะครับผมจะเป็นสาวน้อยน่ารักนะครับผม <laughs> น่ารักดีนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะเป็นคุกกี้รสทับทิมครับผมหลายคนเนี่ยก็จะเกิดความสงสัยนะฮะแล้วก็การเข้าใจผิดกันเล็กๆน้อยๆนะครับผมว่าทำไมคุกกี้รสทับทิมมันถึงฮิวไม่แรงเขาไม่ได้เป็นตัวฮิวครับผมคือมันมีฮิวก็จริงฮะแต่ว่ามันไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นฮิวตัวนี้นี่จะเป็นสาย support ครับผมซื้อ support กับ healer มันก็อยู่ในแนวแนวเดียวกันน่ะแต่เพียงแค่ว่าตัวนี้นี่จะออกไปทาง support มากกว่านั่นก็คือการช่วยเหลือการ buff สนับสนุนให้กับทีมนะฮะสำหรับตัว skill ของเขาเนี่ยนะครับผมจะทำการ buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเองและเพื่อนๆทุกคนนะครับผม 20%เป็นเวลา 7 วินาทีฮะซึ่งนี่คือข้อดีของเขานะครับผมและเขายังมีการฟื้นฟูพลังชีวิต 17.5% อันนี้ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ดั้งเดิมนะครับผมเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยมีการอัปเกรดเลเวลของ skill ขึ้นไปมันก็เลยไม่ใช่เป็นเปอร์เซ็นต์ดั้งเดิมของตัวเขานะฮะแต่ว่ามันจะมีการฟื้นฟูนะครับผมเป็นเปอร์เซ็นต์ทุกๆวินาทีเป็นเวลา 5 วินาทีนะครับผมมันจะเป็นเหมือน slow heal ฮะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะครับผมจะไม่ใช่ heal แบบเป็นก้อนเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันจะเป็นแบบค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นทีละวิทีละหน่อยทีละหน่อย ซึ่งจะทำให้เพื่อนๆของเราเนี่ยนะครับผมก็อาจจะรอดตายในบางโอกาส แต่มันก็ไม่ได้แบบเป็น heal เพื่อเกิดมาเป็น heal เข้าใจใช่ไหมมันเป็น support อ่ะนี่ครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ก็ถือว่าถ้าเกิดเอามาใช้ในถูกที่ถูกทาง แล้วก็เอามาใช้ได้ถูกหลักจุดประสงค์เนี่ยก็จะใช้งานมันได้ดีครับผมแต่ถ้าจะตั้งใจเอามาเพื่อ heal แนะนำให้เป็นตัวอื่นครับผมนะก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในตัวที่น่าสนใจสำหรับใครที่ได้มาก็ลองปั้นเข้าทีมดูจะทำให้ทีมของคุณมีพลังโจมตีที่สูงมากยิ่งขึ้นรวมทั้งตัวเขาและ heal ภายในทีมด้วยเพราะว่า heal ส่วนใหญ่เนี่ยจะเอาพลังโจมตีของตัวเองมาเป็นพลังในการ heal นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มในส่วนนั้นด้วยนะครับผม ต่อมาฮะจะเป็นตัวนี้จริงๆไม่อยากจะแนะนำตัวนี้เท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นคุกกี้ที่ผมใช้ไม่ได้เยอะมากนะครับผมแต่ว่าในช่วงแรกที่ผมใช้ผมก็เอามายืนแถวหน้านะครับผมมันก็พอที่จะยืนได้นะ ถ้าจะให้พูดกันตรงๆเนี่ยเลือดมันก็เยอะพลังป้องกันมันก็สูงนะครับผมและในขณะที่มันแปลงร่างเนี่ยนะผมมันจะเพิ่มพลังชีวิตของตัวเองขึ้นอีก 20% ซึ่งการเพิ่มหลอดพลังชีวิตของตัวเองขึ้น 20%ถ้าหากว่าถูกโจมตีในช่วงที่แปลงร่าง แล้วมันกลับมาเป็นร่างคน หมายความว่าเลือดของมันจะเท่าเดิมครับผม มันเหมือนกับว่าเลือดไม่ลดในขณะแปลงร่างเอาง่ายๆแต่ถ้าเกิดว่ามันโดนโจมตีหนักเกินไปมันก็อาจจะไอ้นี่นะครับผมนะแต่ว่ามันก็จะสร้างความเสียหายกันได้ดีนะฮะผมเลยลองเอาไปใช้ PVP ก็ถือว่าทำความเสียหายได้พอๆกับ Dark Shock อ่ะเอาจริงๆแล้วเพราะมันยืนแถวหน้าไงมันก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ถ้าอยากจะใช้ก็สามารถใช้ได้ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะฮะเป็นหนึ่งในตัวที่จริงๆก็แนะนำว่าถ้าเกิดมีก็ลองใช้ดูก็ได้ครับผมคือมันไม่เหมือนตัวอื่นที่ผมไม่ได้แนะนำไงไอตัวพวกนั้นคืออย่าลองเลยอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ตัวนี้ก็คือลองใช้ได้ครับผมมองว่าไม่ได้อ่อนนะผมตัวนี้ไม่ได้อ่อนนะฮะสำหรับท็อปปิ้งของเขาเนี่ยก็จะเป็นพวกเพิ่ม Attack Speed ให้กับตัวเองเพิ่ม Critical เพิ่ม damage อะไรประมาณนี้ครับผมต่อมานะครับผมจะเป็นหนึ่งในคุกกี้ที่หลายๆคนอยากจะได้ครับเพราะว่าหน้าพี่แกหล่อครับผมนะสำหรับคุกกี้รสนี้จะเป็นคุกกี้รสมอสแลนด์นะครับผมสำหรับคุกกี้รสมอสแลนด์เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในตัวแท้งที่ดีที่สุดในตอนนี้ครับผม เพราะมีอยู่แค่2ตัว <laughs> ตัวนี้นะครับผมจะเป็นแท้งระดับ epic อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่อยู่ในลำดับที่2นะครับเป็นตัวที่ defense สูงมากนะครับผมหลายๆคนเนี่ยนะครับผมก็อาจจะสงสัยนะฮะว่าทำไมตัวนี้มันถึงเก่งนะครับผมคือมันไม่ได้มี skill สนับสนุนในส่วนของการแท้งเลยมันไม่ได้ช่วยเพื่อนให้แบบยั่วยุหรือว่ามันไม่ได้ลด damage ที่ได้รับเลยคือตัวนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นหนึ่งในตัวที่เรียกว่าการทำลาย formation ของศัตรูเว้ย ศัตรูจะยืนอยู่ยังไงเนี่ยนะครับผมถ้าหากว่าเขาเนี่ยกด skill ไปแล้วเนี่ยการโจมตีของเขาจะไม่ใช่ระยะประชิดอีกต่อไปแล้วครับผมคือถึงแม้ว่าเขาจะถือดาบประชิดแต่จะเป็นการปล่อยแบบเหมือนกับเป็นออร่าของดาบพุ่งออกไปฮะซึ่งจะทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังครับผมซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้ศัตรูเนี่ย เสียจังหวะในการโจมตี ทันทีที่จะเข้ามาโจมตีนะครับผมกระเด็นจะเข้ามาโจมตีกระเด็นอะไรอย่างนี้ซึ่งอาจจะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่ทันได้โจมตีเราอาจจะได้รับ damage น้อยกว่าการยั่วยุก็เป็นได้นะครับผมแต่ว่ามันก็อาจจะใช้ยากบ้างสำหรับบางทีมนะฮะที่ต้องการความนิ่งในการใช้งานเช่นตัวละครที่ต้องการพื้นที่ในการระเบิดทำ damage เป็น dot อีนี่ทำลายกระจัดกระจายหมดเลยครับผมนะมีพื้นที่ระเบิดมีพื้นที่ไฟไหม้อยู่ที่พื้นอีนี่ทำกระเด็นออกไปนะครับผมไม่โดนไฟเลยเฮียเข้าใจใช่ไหมฮะคือมันอาจจะใช้งานได้ดีสำหรับบางทีมนะครับผมศัตรูกำลังจะโดนไฟเผาตายอีนี่ผลักออกไปกระเด็นนะครับผมไม่ให้โดนไฟอะไรประมาณนี้คือมันอาจจะใช้งานได้ดีครับผมแต่ว่าอาจจะดีมากๆในบางสถานการณ์นะครับผมก็ลองไปปรับใช้ดูกับทีมของตัวเองดูแล้วกันนะครับผมแต่ส่วนตัวผมลองใช้มาแล้วเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นตัวละครที่ดีครับผมตัวนี้นะฮะ def สูงมากนะครับผมสำหรับ เรื่องของท็อปปิ้งก็คงจะแนะนำว่าให้ยืนหนึ่งเลยนะครับผมก็คือการเพิ่ม defense นั่นเองนะครับผมเพราะว่า def เขาสูงนะฮะการเพิ่ม defense เข้าไปอีกก็จะทำให้มันเพิ่มขึ้นสูงขึ้นไปอีกนะครับผมก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับต่อมานะครับผมแหมมีเบอร์2แล้วก็ต้องมีเบอร์1นะครับผมสำหรับคุกกี้นี้นะจะเป็นคุกกี้รสนมนะครับผมเรียกว่ายืนหนึ่งนะเบอร์1ฝั่งธนเลยนะฮะจะเป็นสายป้องกัน เรียกว่าเป็นรถถังฝั่งธนนะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นหนึ่งในคุกกี้ที่เก่งที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับการแท้งณตอนนี้นะฮะถามว่าเก่งยังไงอะเหรอสำหรับตัวของเขาเนี่ยนะครับผมจะมีการลดความเสียหาย 50% 5 วินาที และเมื่อกดใช้เนี่ยนะครับผมก็คือว่ามันจะอยู่ได้ 5 วินาที และจะมาพร้อมกับการยั่วยุอีก 5 วินาทีครับผมนั่นหมายความว่าศัตรูเนี่ยนะฮะจะเข้ามาลุมโจมตีอีกคนนี้ครับผมเบาลงถึง 50%และเพื่อนๆเนี่ยผมจะปลอดภัยไปได้ถึง 5 วิเนี่ยผมและทันทีที่กดใช้จะสร้างความเสียหายถึง 219% ของพลังโจมตีนั่นเองนะครับผมคือจะเป็นตัวละครที่เพื่อนรักอะฮะเพราะว่าถ้าเขากดใช้ skill แล้วเนี่ยเพื่อนๆจะค่อนข้างปลอดภัยนะเพราะว่าศัตรูทุกตัวจะมาลุมตีอีนี่นะครับผมก็ถือว่าเป็นตัวแทงที่ดีมากๆแห่งยุคนะครับผมสำหรับท็อปปิ้งเนี่ยผมก็อยากจะให้เลือกเป็นพวกเพิ่มเลือดเพื่อให้เขายืนนานมากยิ่งขึ้น หรือว่าจะเพิ่ม def เพื่อให้เขารับ damage ได้น้อยลงนะครับผมคือเขาเนี่ยมีการลดความเสียหายอยู่แล้ว คุณอาจจะลดความเสียหายเพิ่มก็ได้ หรือคุณอาจจะไม่ต้องก็ได้คือเขามีอยู่แล้วอะไรประมาณนี้เราเอาไปเป็นเพิ่ม def แทนดีไหมหรือเพิ่มเลือดเพื่อให้มันยืนนานมากขึ้นดีไหมอะไรประมาณนี้ ก็ลองดูครับผมอะไรก็ช่างฮะท็อปปิ้งอะไรก็ช่างที่เกี่ยวกับการป้องกันเนี่ยนะผมลองใส่ให้เขาดูนะครับผมมันอาจจะดีครับผมสำหรับตัวละครคุกกี้รสนมฮะแต่ผมบอกเลยนะครับว่าตัวนี้ยืนหนึ่งฮะถ้าเกิดสมมุติว่าใครกำลังหาตัวแท้งที่ดีอยากจะพาทีมไปถึงด่านท้ายๆหลังๆ แบบง่ายๆคุกกี้รสนมรอคุณอยู่ครับผมสำหรับผมเนี่ยผมก็ใกล้จะได้รวมเสร็จแล้วนะครับผมเนี่ยผมได้4ชิ้นนะ <laughs> ต่อมานะครับผมจะเป็นหนึ่งในตัวละครสายสมุนไพรที่หลายๆคนเนี่ยนะผมชอบนะฮะนี่ฮะ Smoke Weed Every Day ครับผมคุกกี้รสสมุนไพรนั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นตัวที่บอกยี่ห้อแม็กนะครับผมก็คือเขาจะเป็นสายรักษานั่นเองนะผมก็คือสาย heal นะนี่ตัวนี้ถึงเรียกว่าเกิดมาเพื่อ heal นะครับผมน่าจะเป็นตัวที่ยืนหนึ่งนะครับผมในเรื่องของการ heal แรงอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับคุกกี้รสสมุนไพรเนี่ยนะฮะทันทีที่ออก skill ไปจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิต 42.2% ของพลังโจมตีของตัวเอง และฟื้นฟูพลังชีวิต 9% ทุก 1 วินาทีนาน 5 วินาที และก็จะยังทำการชำระล้าง debuff ทั้งหมด คือเขาเนี่ยจะทำการ heal ทันทีเลยนะครับผม 44.2 ของพลังโจมตี ถ้าเขามีพลังโจมตี 2,000 สมมตินะสมมติเขาก็จะทำการ heal ไปนะครับผมก็ 800 กว่าๆและยังทำการ slow heal นะฮะแบบ slow heal อีก 200 อีก 5 วิอะไรประมาณนี้ครับผมโดยประมาณนะ คือมันก็จะต้องเพิ่มขึ้นอ่ะเนาะในส่วนของ status ในส่วนที่ถ้าหากว่าเรามีเราก็ควรต้อง up อ่ะ นะครับผมคือทั้งมีทั้ง slow แล้วก็มีทั้งฟื้นฟู และที่สำคัญก็คือมีล้าง debuff ด้วยครับผม debuff เนี่ยคือ buff ที่ไม่ดีนะครับผมไม่ใช่ว่า debuff คือ buff ที่ดีนะ ไม่ดีนะครับผม debuff คือไม่ดีนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ติด stun อยู่ ติดพิษอยู่ติดเผาไหม้ติดอะไรก็แล้วแต่จะทำการลบล้างทั้งหมดเลยครับผม นั่นก็จะทำให้ตัวละครของตัวนี้เนี่ยนะครับผมดีฮะทั้งเรื่องของการ heal แล้วก็การชำระล้าง buff นะครับผมก็เป็นหนึ่งในตัวที่สมควรหามาใช้ในทีมอย่างยิ่งนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไปใช้คัตตาร์ดก่อนนะครับผมต่อมานะครับผมจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่ ก็เรียกว่ามาเป็นคู่แข่งมันนะครับผมสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นคุกกี้ sparkling นะครับผมสำหรับคุกกี้ตัวนี้เนี่ยนะครับผมก็เป็นคุกกี้สายรักษาเหมือนกันครับผมคู่แข่งกันนะฮะก็จะเป็นสาย heal อีกเช่นกันนะครับผมสำหรับตัวละครตัวนี้ก็คือค็อกเทลแสบซาบซ่าที่จะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตให้พวกพ้องเพื่อน2ตัวที่มีพลังชีวิตต่ำที่สุดด้วยกลิ่นหอมสดชื่นแล้วก็จะเพิ่มพูนขวัญกำลังใจและทำให้อัตรา critical ของผองเพื่อนเพิ่มขึ้นทั้งหมดนะครับผม คือสำหรับตัวละครตัวนี้เนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับผมว่ามันต่างจากตัวเมื่อกี้พอสมควรตัวเมื่อกี้นี่จะทำการ heal ทั้งหมดนะครับผมส่วนตัวละครตัวนี้จะทำการ heal แค่2ตัวที่มีเลือดต่ำที่สุดณตอนนั้นที่ใช้นะครับผมรวมไปถึง summon ด้วยครับผมหลายๆคนเนี่ยอาจจะลองใช้แล้วแบบที่ทำไมมันไม่ heal วะมันอาจจะเป็น heal summon อยู่ก็ได้ครับผม summon ก็หมายถึงอีพวกตัวชะเอมอะไรอย่างเงี้ยที่มันปล่อยลูกน้องออกมาถ้าลูกน้องแม่งเลือดน้อยนะตอนนั้นอ่ะถ้าไอ้เคียนี้ออก skill พอดีมันก็ไป heal ลูกน้องฮะ <laughs> นะสำหรับตัวละครตัวนี้นี่ครับผมก็จะ heal แรงหน่อยนะครับผมก็คือจะ heal 139% ของพลังโจมตีแต่อย่างที่บอกนะฮะว่ามัน heal แรงเพราะอะไรฮะเพราะมัน heal แค่2ตัวครับผมอาจจะรวมถึงตัวมันด้วยก็ได้ครับผมบางทีเพื่อนอาจจะได้รับการ heal แค่ตัวเดียวแล้ว heal ตัวเองด้วยอะไรประมาณนี้แต่ที่สำคัญเลยก็คือมันจะเพิ่มอัตรา critical แต่ในส่วนนี้เนี่ยจะไม่ใช่เพิ่มอัตรา critical ให้กับคนที่ถูก heal นะจะเป็นการเพิ่มทั้งทีมครับผม ก็ถือเป็นอีกหนึ่งตัวที่สามารถใช้งานได้อารมณ์มันคล้ายๆกับตัวคุกกี้มัสตาร์ด คุกกี้มัสตาร์ดเนี่ยนะครับผมจะ heal 2ตัวเช่นกันนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือเขาจะให้เกาะโล่นะครับผมที่จะรับ damage กันได้ 400-500 หน่วยก็ว่ากันไปแต่ตัวนี้จะไม่ใช่เกาะครับผมแต่ว่าจะเป็นการเพิ่มอัตรา critical แทนนั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัว heal ที่ถ้าได้มาก็ดีใช้งานได้ครับผมนะก็น่าจะประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆก็คงสงสัยว่าทำไมมาแนะนำแค่ epic ผมก็เชื่อเหลือเกินนะฮะว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะรีหาก็คงอยากจะรีหาแต่ epic นะครับผมก็เลยมาแนะนำสำหรับ epic อย่างเดียวนะก็สำหรับใครที่รู้สึกว่ายังมีตัวไหนที่ขาดตกบกพร่องนะครับผมก็สามารถที่จะทำการแนะนำเพิ่มเติมกันได้ที่คอมเมนต์ของตัวเองเลยนะครับผมจะเกิดประโยชน์อย่างสูงกันเลยทีเดียวนะฮะในอนาคตเนี่ยนะจะมีการรีวิวตัวละครเรียงตัวแบบเจาะแบบเข้าไปถึงตัวละครของมันนะครับผมนะตอนนี้ยังไม่ว่างขนาดนั้นติดเกมอยู่นะครับผมนะ <laughs> ติดเกมนี้แหละนะครับผมยังไม่ได้ทันได้ว่างทำนะครับผมสำหรับรีวิวทีละตัวขอพัฒนาตัวละครให้มันไกลมากกว่านี้หน่อยนะผมทำไปเดี๋ยวมันจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับผมก็ขอให้มันดูเก่งกว่านี้สักนิดนึงนะครับผมสำหรับ part นี้นะฮะก็คงต้องจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ฝากกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับบริการร้านเติมเงินเกมมือถือราคาถูกครับผมเกม Cookie Run Kingdom ฮะแพ็กเกจต่างๆก็จะถูกลงมากกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับผม 15-30% กันเลยทีเดียวนะครับผมจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นการเติมพรีเมียมการเติมรายเดือนหรือแพ็กเกจอื่นๆภายในเกมนะครับผมเพื่อนๆสามารถที่จะเติมกันได้ในราคาที่ถูกกว่าเดิมนะครับผมสามารถที่จะเข้าใช้บริการกันได้นะครับผมติดต่อสอบถามกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผมทาง2ช่องทางไม่ว่าจะเป็นทาง LINE หรือแฟนเพจ Facebook นะครับผมเข้าไปใช้บริการอย่าลืมบอกว่ามาจาก Best Fun Channel นะครับผมก็มีร้านเติมเงินดีนะครับผมเลยเอามาบอกต่อนะฮะ สำหรับ part นี้หากผิดพลาดประการใดนะครับ หรือขาดตกบกพร่องยังไงก็กราบขออภัย เอาไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสามารถเข้ามานั่งพูดคุยกันได้นะครับผมใน live stream ทุกวันนะครับผมก็ 12 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับผมแล้วเจอกันฮะทุกท่านนะครับผมบ๊ายบายครับ